แล้วตอนนี้วันนั้นเขาเมาแล้วตอนนี้ป้าของเขาไปเลี้ยงแล้ว แล้วไงแล้วตอนนี้วันนั้นเขาเมาแล้วตอนนี้ป้าของเขาไปเลี้ยงแล้ว
อ่านะครับ เรามาอยู่บ้านระยองนะ นี่เราจะมาต่อไฟกัน ต่อไฟเพิ่มนะครับ ที่ชานหน้าบ้านนะ ระเบียงหน้าบ้านนะครับ นี่เขียนโผล่มาแล้ว ทั้งหมด ค่าเสียหาย อยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดบาทนะครับ รายละเอียดตามนี้เลย อ่าซื้อที่แสงไฟฟ้านะครับ ร้านเก่าแก่ของบ้านฉางนะ อันนี้ไม่แพง เราจะต่อ นี่เห็นไหม เราห้อยสายไฟที่อยู่นะครับ เราจะไม่ห้อยอย่างนี้ เราจะต่อแบบมาตรฐานไปเลย ลากจากกล่อง กล่องจากห้องข้างล่างนี่ครับ ลากกล่องเจาะทะลุข้างนอกคือลากแล้วเลียบใต้นี่มานะ ใต้กระไดปื๊ด ใต้กระไดมาปื๊ด แล้วขึ้นลายนี้เลย ขึ้นลายนี้ครับ ปื๊ดตรงตรงนี้ที่เราวางลำโพงนะ แล้วเราจะใส่สวิตช์ เอ่อตรงนี้ เปิดไฟ สวิตช์ติดผนังตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ ปลั๊กเสียบ กาวสามช่องสองสองสองช่องนะครับสองตัวหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้ อีกตัวหนึ่ง ปลั๊กเสียบนะครับ เต้าเสียบนะ แล้วสายไฟเราจะไล่ลงนี่ ไล่ลงทางนี้ ไล่ลงทางนี้ เอ้าใครมา เฮ้ยเดี๋ยวไอซีชน ไอซีมากลับมาแล้ว เอา
อะไรลูก
ไปไอซีไปขี่รถเที่ยวไป
ไปตีอะไรตียุงเหรอ เร็วมา
นี่นะครับ เราก็จะต่อตรงนี้ พอเปิดไฟปุ๊บก็ติดติดหลอดตรงนี้เลย ไม่ต้องเสียบสายไฟลงยางนะ โอเค เราก็จะ เริ่มจากการเจาะกล่องนะครับ เจาะกล่อง เราจะมาต่อเมนนี้นะครับ เข้าไปแล้วก็เจาะนู่น แล้วก็เราจะเจาะกล่องเจาะ ตัวก้ามปูไว้ก่อนนะครับ
กินข้าวยังเล็ก
เจาะกล่อง
กินกับอะไร
อ่า ตัวเต้าสับเต้าเสียบไว้ก่อนนะ ขึ้นลายนี้เลย นี่ผมก็ทำไว้หมดแล้วนะ ทีแรกว่าจะจำนี่ จำนี่ไม่เอาแยกสายไปเลยดีกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลย เดี๋ยวไปเจาะ เต้าเสียบแป้นกล่องก่อนนะครับ เอาละครับ เรามาดูที่กล่องไฟนะนี่ กล่องไฟก็จะ ยุ่งเหยิงหน่อยนะครับผมต่อเองนะอันนี้ จะงงๆหน่อย เราจะจ้ำออกรูนี้นะเมื่อกี้เปิดมาเจองูเขียว บ้านมันเว้ยอยู่ในกล่องนี่นะนี่ ไอตัวนี้มันอยู่รอบคาบตั้งแต่ ตัวน้อยนะตัวตัวเบลเลอร์เลยเข้ามาในรูนี้นะ เดี๋ยวเราจะเจาะจ้ำออกรูนี้นะครับเราจะจ้ำสายลายกับสายเอ็น นิวตันกับลายกันนะเราออกรูนี้เพื่อนๆนี่ เราจะทำให้เป็น มาตรฐานนะครับไม่ให้มันแตกอ่ะนี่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 มีคราบงูเขียวอยู่เห็นไหม นี่ คราบลอกคราบอยู่เนี่ย อันนี้ก็ตัวเซ็นเซอร์ผมนะครับ เซ็นเซอร์ ไฟกันขโมยนะครับ ติดเองนะครับผมนี่เป็นไง อ่าให้ดูข้างบน นี่ มีป่ามาสอย อันนี้เรามี แม่จะทำเมนูหมูต้มชมวงครับ ป่ามาสอยใบแล้วนี่ ฮะ ป่าทำคลิป นี่ ใบแบบเพชรลาดนะครับกำลังต้มเลย อ่ะ
ต้นไหนกำลังเก็บ
ฮะ
กำลังเก็บ
กำลังเก็บไปต้มเนี่ยป่าเก็บไปต้ม นี่นะครับเราก็เจาะเดินลายนี้นะ ออกนี่ เจาะกามปูแล้วนะ เราก็จะมาหั่นท่อ ติดกล่องไว้ก่อนนะครับ เราจะมาทางนู้นออกมาจากรูนู้นเลี้ยวมานี่ เลี้ยวมานี่ขึ้นนี่นะ แล้วก็ไปเลี้ยวบนตัวหนึ่งนะครับ ต่อกันง่ายๆนะเพื่อนๆต่อทำเองก็ได้ มันก็จะ ลำบากหน่อยตอน เจาะไอ้ด้านบนนะครับผมจะลายนี่นะลายไปทางนี้ปื๊ดเลี้ยวนี่ฟืบ แล้วก็ ไป เข้า เบ้าไฟตัวหนึ่งนะครับเปิดสวิตช์จากตรงนี้ เปิดแป๊ก ก็ติดไฟเลย นะ ไม่ต้องลากสายละมาถึงก็เปิดขึ้นเปิดได้เลย แล้วก็จะจ้ำสวิตช์ไว้ตัวหนึ่ง กับ ไอ้เบ้าเต้าเสียบนะครับ แล้วเต้าเสียบผมก็จะแยก แยกไปตัวนี้ ไว้ใช้งานตรงโต๊ะนั่นอีกตัวหนึ่ง อ่า เดี๋ยวก็สอสามทางออกท่อตัวนี้ วิ่งลายนู้นจ้ำอีกตัวหนึ่งนะ เออโอเค เอาเริ่มเลย นี่ครับเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามไฟแล้วนะนี่เส้นแดง กับเส้นดำนี่นะครับ ดินกับกาวนะครับ ลายกับนิวตันนะ ท่อเหลืองนี่เลย ปึ๊สปึ๊สนี่ ปึ๊สออกมาจากรูนี้นะ ทำยันมืดเลยเว้ย โอ้ ครึ่งวันทั้งวันเลยครับวันนี้ ไม่ไม่เลย นี่ต่อขึ้นมานี้
โอเคหายไป
นี่นะครับ
ไปขี่รถเลยมีแรง
ต่อขึ้นไปตรงนู้น ให้ดู นี่นะครับ นี่ ต่อจุดนี้ ขึ้นไปนู่นไปต่อตรงนู้นครับ แล้วก็ ต่อลายนี้ตรงโต๊ะนี่นะ เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้เลย เสร็จไปที่เรียบร้อย เล่นทั้งวันเลยวันนี้ อืม นี่ ต่อมารูนี้นะ ต่อจากตู้คอนซูเมอร์ครับทะลุมานี่ นี่ โอเค เสร็จจบเลิกเย่
กินเบียร์
กินเบียร์ได้
ใช่แล้ว
ใช่ไหมทะเลส โอ้เหมือนเหมือนดื้อทะเลส
อาบน้ำเสร็จแล้วฝนจะไปบ้านปู่
มาปูอีกโอ้ย พ่อไม่ไหวแล้ว
แล้วอาบ